เจ็บกี่ทีช้ำกี่ที ก็ยังรอเธอเสมอ
สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกทุกท่าน พบกับ Pkbee Lifestyle เช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้ติดตามยอดวิวมนต์ โอม กับ สิบสอง คลิปล่าสุด ข้อมูลวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากเรื่องราวต่างๆที่เพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมคอยติดตามช่องมนต์ โอม ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้หลายเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็จะส่งผลถึงยอดวิว ยอดไลค์ ช่องมนต์ โอม ส่วนจะส่งผลอย่างไรนั้นต้องคอยติดตามกันต่อไป ทั้งนี้สาเหตุหลายประการที่จะทำให้ยอดวิวยอดไลค์เพิ่มหรือลดนั้น ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆ ในส่วนของช่องลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่สัปดาห์ก่อนก็ยอดวิวลดลงนะครับ เราก็มาลุ้นกันว่าลุงพลป้าแตนในช่องมนต์ โอม จะสามารถดึงยอดวิวขึ้นมาได้หรือเปล่า สิบสอง คลิปนี้ ยอดวิวจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ คลิปแรก ทักทายกันครับ แฮชแท็กมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว สามหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบ ครั้ง ยอดไลค์ หกพันห้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา หยุดได้แล้ว สงสารอนาคต แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว ห้าหมื่นสี่พันเก้าสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ เก้าพันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ตอบทุกประเด็นที่น่าสงสัย แฮชแท็กมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว ห้าหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งหมื่นสองพัน ไลค์ คลิปต่อมา ทำไมไม่ดื่มน้ำสาบาน แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว ห้าหมื่นสามพันแปดสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ เก้าพันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สวดมนต์แผ่เมตตา แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว สองหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ถามมาตอบไป แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา ทักทายนะตอนเช้า แฮชแท็กลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ ยอดวิว สามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง ยอดไลค์ เจ็ดพันแปดร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สัญญาลูกผู้ชาย วงเล็บเขย แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว สามหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หกพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา รวมพลังของเพื่อน แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ แฮชแท็กมนต์ โอม ยอดวิว เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบสอง ครั้ง ยอดไลค์ หนึ่งพันเก้าร้อย ไลค์ คลิปต่อมา สวดมนต์สะเดาะเคราะห์ แฮชแท็กมนต์ โอม แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสี่ร้อย ไลค์ คลิปต่อมา เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว สองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครั้ง ยอดไลค์ สี่พันสองร้อย ไลค์ คลิปต่อมา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่ ยอดวิว สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้ง ยอดไลค์ ห้าพันเจ็ดร้อย ไลค์ มาดูสถิติและแดชบอร์ดของ YouTube ครับ ข้อมูลอัปเดตเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนสมาชิกผู้ติดตามช่องมนต์ โอม มีจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คน จำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด ยี่สิบหกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ครั้ง จำนวนการดูวิดีโอโดยเฉลี่ย สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ครั้ง คลิปวิดีโอขณะนี้มีจำนวน หนึ่งพันห้าสิบแปด คลิป มาดูความแตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วครับ เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด จำนวนผู้ติดตามช่องมนต์ โอมมีจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน คน และในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน คน มีจำนวนผู้ติดตามเพิ่มขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หนึ่งพัน คน ในส่วนของจำนวนผู้เข้าชมทั้งหมด เมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด มีจำนวนผู้เข้าชมนับเป็นจำนวน ยี่สิบหกล้านสองแสนหกหมื่น ครั้ง และในวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบหกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น ครั้ง มีจำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น ห้าแสนสองหมื่น ครั้ง ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา จำนวนผู้เข้าชมเพิ่มขึ้น ห้าแสนสองหมื่น ครั้ง ซึ่งจากสัปดาห์ก่อนเมื่อวันที่ เก้า จำนวนผู้เข้าชมช่องมนต์ โอมมีจำนวนเพิ่มขึ้น แปดแสนหกหมื่น ครั้ง แต่ในสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้น ห้าแสนสองหมื่น ครั้ง ซึ่งน้อยกว่าสัปดาห์ก่อนไป สามแสนสี่หมื่น ครั้ง ซึ่งก็ถือว่าลดลงบ้างนิดหน่อย ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และช่องมนต์ โอม ยอดวิวลดลงนะครับสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่คอยติดตามช่องลุงพลป้าแตนแฟมิลี่และช่องมนต์ โอม ก็ยังไงแล้วครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ผู้เข้าชมที่สนใจทุกท่านก็คอยให้กำลังใจลุงพลป้าแตนกันต่อไปครับ ช่วงนี้สถานการณ์ก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในประเด็นหัวข้อคอนเทนต์ต่างๆที่เพื่อนๆ เอฟ ซี และผู้เข้าชมทุกท่านได้เห็นผ่านช่อง YouTube หลายๆช่อง ความคิดเห็นแต่ละท่านไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ ความคิดเห็นจากเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆฝ่ายก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังในส่วนของการคิด แต่ละบุคคลแต่ละท่านก็จะมีทัศนคติที่ไม่เหมือนกันต่างคนต่างคิดความคิดเห็นนั้นแตกต่างได้ยังไงแล้วก็อย่าให้แตกแยกครับ เป็นกำลังใจให้กับลุงและป้ากันต่อไปครับ ท้ายนี้ด้วยความห่วงใยเพื่อน เอฟ ซี และผู้ชมทุกท่านการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสยังไว้วางใจไม่ได้ออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งพบปะผู้คนทุกท่าน เว้นระยะห่างอย่างน้อยสองเมตร จะต้องวัตถุสิ่งของอื่นใดมาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆครับเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและบุคคลรอบข้าง สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เพื่อจะได้ติดตามข้อมูลช่องมนต์ โอมกันในคลิปต่อๆไป ด้วยความปรารถนาดีจาก Pkbee Lifestyle สวัสดีครับ
อยากสิขอให้ได้บ่ รักษาใจน้องได้บ่ แค่สิ่งเดียวที่น้องขอพี่ชายเอ๋ย